สวัสดีครับ มาดูกันว่าในกล่องปากกา LAMY มีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ได้มาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมร้าน บี ทู เอส ราคาครับเจ็ดร้อยบาทครับผม ตัว LAMY เนี่ยจะมีประกัน สอง ปี ตอนซื้อมาเนี่ยเราก็จะมีได้กล่องนะครับผม มีตัว warranty card กล่องนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีอะไร นี่จะเป็นปากกานะครับผม ผมชอบตัว LAMY อย่างหนึ่งนะ คือว่าตัวพลาสติกเนี่ยเขามีความทน ผมไปหาข้อมูลดูมันเป็นเป็นพลาสติกแบบเดียวกับที่ใช้ทำตัวต่อเลโก้เลยครับผม ที่เลือกสีดำแล้วก็มีคลิปสีสแตนเลสอย่างเงี้ยมา เพราะว่าเหมือนเหมือนทราบมาว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นชุบสีนะครับผม ใช้ใช้ไปอ่ะไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะลอกก็เลยเลือกแบบนี้มา ตัวไส้ปากกานะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ชอบใช้ของ LAMY เองก็ไปหาพวกตัวแปลงมาได้ อย่างอันเนี้ยผมแปลงใช้ไส้ปากกาของ Pentel Energel ครับผม ก็จะเขียนลื่นๆเลย ครับ ขอบคุณมากครับ